สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูราคาของ Bitcoin เช่นเดิมนะครับ ราคา Bitcoin ของ Bitkub ประเทศไทยอยู่ประมาณ 972,800 นะครับ หรืออยู่ในขอบประมาณ 962,000 ถึง 1,220,000 นะครับผม ยังคาดเดาไม่ได้เลยนะครับ แต่เป็นแนวรับที่แข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะครับ 900,000 ถึง 1 ล้านนะครับ ซึ่งดูจากกราฟนะครับ เรามาดูกราฟกันเลยครับผม กราฟ 15 นาที ราคาสวิงอยู่ที่ประมาณ ไม่เกินนี้ครับ ประมาณ 972,000 ครับ ถึง 988,000 นะครับ สวิงขึ้นสวิงลงนะครับ กำลังสร้างแนวรับนะครับ เรามาดูกราฟ 1 นาทีกันเลยครับผม อันนี้คือกราฟ 1 นาทีนะครับ ราคายังเงียบอยู่ครับ กราฟ 5 นาทีครับผม ดูครับ การสวิงขึ้นลง นี่คือการซื้อนะครับแรงซื้อ นะครับ อันนี้คือกราฟรายวันนะครับผม อยู่ที่แนวรับสำคัญเลยนะครับ ซึ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดในวันที่ 8 วันที่ 9 นะครับ ขึ้นเป็น 1.2 ล้านนะครับ 1,280,000นะครับผม ขึ้นไปทำจุดสูงสุดแล้วมีแรงเทขายลงมา ประมาณวันที่ 11 นะครับผม เทขายลงมาเหลือประมาณ ร่วงลงมาเกือบติด 800,000 นะครับ ราคาของ Bitcoin แล้วมีแรงซื้อกลับไปนะครับ ดูครับแรงซื้อกลับในวันที่ 12 เลยนะครับ คือวันต่อวันเลยครับ แรงซื้อจากประมาณ 900,000 เนี่ยนะครับ ดีดขึ้นไปนะครับ ถึง 1.1 ล้านครับ มีแรงซื้อครั้งไปประมาณแต่ ไปถึงประมาณ1,100,000ประมาณ 50,000ครับ 150,000 แล้วก็ร่วงมานะครับ จนปัจจุบันนี้เหลือที่ 972,800 บาทครับ ณ เวลาปัจจุบันนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ